มาทุกคนพูดพร้อมกัน โอ้ กอน อืม กอนกอน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องฮันเตอร์ในวันนี้นะครับผมจะมาด้วยเรื่องของความสัมพันธ์ของกอนกับฮิโซกะนะครับผมซึ่งก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของกอนกับคิรัวไปแล้ววันนี้ก็ลองมาขยี้ในอีกมุมหนึ่งกันบ้างครับซึ่งต้องบอกว่าตัวละครกอนกับฮิโซกะเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ก็มีความผูกพันมีความสนิทสนมกันแปลกๆนะครับแต่ว่าหลายๆอย่างมันก็ดูสมเหตุสมผลดีครับถ้านับตามเนื้อเรื่อง148ตอนเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับกอนเกี่ยวกับฮิโซกะให้ได้เล่าบ้างอย่างนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าน้อยกว่าที่คิดครับผมก็คือว่าเท่าที่ผมคัดเป็น chapter มาได้นะครับก็คือจะมีประมาณ5ช่วงหลักๆนะที่กอนกับฮิโซกะเนี่ยเขาจะได้มีบทบาทร่วมกันนะครับคือที่จริงบทบาทของฮิโซกะเนี่ยถ้าพูดในมุมของความเป็นตัวละครของเขานะคือเขาเป็นคนที่แบบชอบต่อสู้กับคนเก่งๆอยากหาคนเก่งๆมาต่อสู้แล้วก็เขาจะมองคนเก่งๆเหล่านั้นนะว่าเป็นของเล่นของเขานั่นเองครับซึ่งอย่างกอนเนี่ยถือว่าเป็นต้นอ่อนที่เขาต้องการเห็นเติบโตพอเติบโตขึ้นมาขั้นสุดเสร็จแล้วเขาก็ต้องการที่จะฆ่ากรทิ้งเมื่อถึงเวลาตอนนั้นนั่นเองครับผมซึ่งตรงนี้แหละครับมันกลายเป็นความน่าเศร้าที่ว่าบทบาทของกรก็จบลงไปในของภาคการเลือกตั้งประธานนะครับก็ยังไม่ได้มีแววว่าจะกลับมาในเนื้อเรื่องไหมเพราะว่ากรเนี่ยได้ทำตามเป้าหมายที่เขาต้องการแล้วนั่นก็คือการได้เจอพ่อของเขาแล้วนั่นเองครับหลังจากนั้นบทบาทของภาคเรือวาฬดำมันก็จะกลายเป็นบทบาทที่คุราปิก้ากลายเป็นตัวหลักไปเลยเนาะส่วนฮิโซกะเองก็ดูจะมีประเด็นที่จะออกตามล่าพวกแมงมุมออกตามล่าคุโรโร่ต่อเพื่อแก้มือที่เคยพ่ายแพ้ไปอะไรแบบนั้นนะซึ่งเรื่องราวอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้ครับผมแต่เรามาดูอดีตกันดีกว่าว่ากรกับฮิโซกะเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่เติบโตขึ้นมาเป็นยังไงบ้างครับโดยจะแบ่งเป็น5 chapter หลักๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเจอกันครั้งแรกการชิงป้ายที่เกิดขึ้นในการสอบฮันเตอร์การคืนป้ายที่เกิดขึ้นที่หอประลองกลางหาวและการมาเจอกันที่กรีดไอแลนด์และผมจะติดประเด็นให้ที่ว่าเรื่องของภาคการเลือกตั้งประธานนะครับผมมันมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับฮิโซกะกับกรที่เราพอจะเล็งเห็นได้ว่าทิศทางของตัวละคร2ตัวนี้มันจะไปในทิศทางไหนนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปฟังคลิปนี้กันได้เลยครับผมซึ่งประเด็นแรกนะครับก็ต้องพูดถึงเรื่องของการเจอกันคือต้องบอกว่าตัวละครหลักๆที่มีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับกรส่วนใหญ่กรก็จะมาเจอที่การสอบฮันเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุราปิก้าหรือจะเป็นเลโอริโออย่างนี้เนาะหรือกระทั่งคิรัวเพื่อนรักของเขานั่นเองครับและไม่ต่างกันเลยครับผมคือตอนที่มาเจอกับฮิโซกะเนี่ยก็เจอกันที่การสอบฮันเตอร์ครั้งแรกเนี่ยแหละครับโดยที่ว่าฮิโซกะเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่เปิดตัวออกมาได้อย่างค่อนข้างมืดดำนะครับคือแบบว่าเป็นตัวละครที่มีความร้ายค่อนข้างสูงเขาเล่นงานคนที่มาเข้าร่วมสอบได้แบบเนียนๆเลยอะไรแบบนี้นะครับทำให้แขนหายไปอย่างนี้เนาะฮิโซกะเนี่ยเคยเข้ามาสอบฮันเตอร์ในรอบปีที่แล้วด้วยนะครับแต่ว่าไปเล่นงานกรรมการคนนึงเข้าก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทำให้ฮิโซกะเนี่ยต้องตกรอบไปนะครับและหลังจากนั้นการสอบรอบแรกก็เริ่มขึ้นนะครับก็คือวิ่งตามซาทอสไป ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้เห็นว่ากอนกับฮิโซกะจะมีประเด็นอะไรกันนะครับจะไปมีประเด็นกันอีกทีนึงเนี่ยก็ช่วงตอนสอบในป่าที่เป็นหมอกนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับฮิโซกะเนี่ยเขาจะทำตัวเหมือนกับเป็นกรรมการด้วยเป็นกรรมการยังไงใช่ไหมก็คือว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะดูว่าใครมีคุณสมบัติพอใครที่พอจะทำให้ฮิโซกะตื่นเต้นแล้วก็ฮิโซกะจะประเมินว่าผ่านหรือไม่ผ่านอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็จะมีคนที่แบบว่ามองฮิโซกะเป็นตัวอันตรายแล้วก็เข้ามาลอบกัดฮิโซกะบ้างเล่นงานฮิโซกะบ้างอะไรก็ว่ากันไปซึ่งในการไล่ล่าของฮิโซกะครั้งนั้นก็เกิดคนตายไปเยอะบวกกับคนที่ไปโดนสัตว์ในป่านั้นเล่นงานอย่างเงี้ยก็มีไม่น้อยเลยครับและทีนี้เนี่ยเหยื่อของฮิโซกะก็จะวนๆมาถึงเลโอริโอกับคุราปิก้านั่นเองครับซึ่งการที่2คนนั้นมาเจอกับฮิโซกะนะครับทำให้กรเนี่ยก็เป็นห่วงเหมือนกันนะกรก็เลยไป support ฮิโซกะกับเลโอริโออีกทีนึงครับซึ่งทั้งสองคนนั้นก็รู้ว่าสู้ไม่ได้ก็เลยคิดว่าจะหนีดีกว่าอะไรเงี้ยนะและทีนี้การเปิดตัวครั้งนั้นนะครับคือกรเขาใช้เบ็ดในการที่จะเหวี่ยงไอ้ตุ้มเบ็ดเนาะเข้าไปฟาดหน้าฮิโซกะได้ทีนึงซึ่งพอฟาดหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยฮิโซกะก็แบบรู้สึกประทับใจว่าการโจมตีเนี่ยมันโดนได้ด้วยแล้วก็รู้ว่ากรเป็นผู้ใช้เบ็ดปุ๊บก็เลยจะขอดูเบ็ดสักนิดนึงอะเนาะแต่กรเองก็มีความเฝ้าระวังตัวสูงนะครับแล้วก็เตรียมจะใช้เบ็ดในการที่จะโจมตีฮิโซกะอีกรอบนึงแต่ก็ไม่ได้ผลแล้วนั่นเองครับผมซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยตัวของเลโอริโอก็โดนฮิโซกะต่อยหน้าไปปึ้งหนึ่งนะครับซึ่งการโดนต่อยครั้งนั้นเนี่ยฮิโซกะก็หันไปบอกกับกรว่าไม่ต้องห่วงนะฉันไม่ฆ่าเขาหรอกเพราะว่าเขาคนนี้ผ่านแล้วเธอเองก็ผ่านเหมือนกันนะคำว่าผ่านในที่นี้คือฮิโซกะเขาคงประเมินแหละว่าพอจะมีแบบศักยภาพในการเติบโตได้ไหมน่าจะพวกนี้ซึ่งทั้งคุราปิก้าเลโอริโอหรือกระทั่งคิรัวกับกรอย่างเงี้ยฮิโซกะก็มองว่าเป็นคนที่น่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเป็นของเล่นให้เขาในอนาคตได้แน่นอนซึ่งอันนั้นก็คือเป็นการเปิดปึ้งแรกนะครับกับการปะทะกันของกรกับฮิโซกะครับแล้วหลังจากนั้นกรก็จะดูเหมือนกับอยู่ในสายตาของฮิโซกะเป็นบางครั้งบางคราวนะครับที่ผมชอบนะก็คืออย่างเช่นตอนที่ไปที่ Trick Tower ใช่ไหมตอน Trick Tower เนี่ยฮิโซกะเขามีประเด็นกับกรรมการอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับแต่ในรอบการสอบนั้นนะครับฮิโซกะก็สังหารโทการิที่เป็นกรรมการที่เคยมีประเด็นแบบว่าฝึกมาได้แค่นี้เองอย่างนั้นหรือนี่แล้วฮิโซกะก็ถือว่าเป็นคนที่ผ่าน Trick Tower มาคนแรกเลยนั่นเองครับแล้วพอผ่านมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็นั่งรอนะครับรอว่าจะมีผู้เข้าสอบคนอื่นผ่านมาอีกไหมซึ่งในจังหวะที่พวกกรแบบจะผ่านไม่ผ่านแหละนะครับก็คือว่าใช้วิธีการในการทุบทางออกเพื่อจะทุบเข้ามาในจุดที่ผ่านแล้วอย่างนี้นะครับตัวพอพวกกรผ่านมาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นว่าฮิโซกะเองเขาก็มีรอยยิ้มนิดนึงนะครับว่าโอ้ผ่านมาจนได้นะพอผ่านตัวนี้เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงถัดไปที่มันจะเริ่มเป็นความสัมพันธ์ที่พีคมากขึ้นระหว่างฮิโซกะกับกรโดยเป็นการสอบที่เกาะเซบิรุที่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีป้ายเป็นเป้าหมายแล้วก็ไปชิงป้ายกันอย่างนี้แล้วกรเนี่ยเผอิญว่าโชคดีหรือเปล่านะครับโชคร้ายนะได้จับป้ายของฮิโซกะขึ้นมาครับคิรัวก็ confirm ให้นะครับว่าดวงนายนี่คือไม่มีเลยนะกรและกรรู้ว่าต้องเอาป้ายของฮิโซกะที่เป็นเบอร์ 44 มาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องวางแผนและว่าการต่อสู้ซึ่งหน้าเพื่อชิงป้ายอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับคืออย่างฮิโซกะเนี่ยดูแล้วเขาจะเก่งเป็นอันดับต้นๆของการสอบครั้งนี้ ถ้าเขาเจอใครปุ๊บเขาชิงป้ายมาเพื่อให้ป้ายมันครบ6แต้มก็คงไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมครับแต่ว่ากรเนี่ยเขาต้องใช้วิธีการแบบว่าจิกๆดูซิว่าจะทำยังไงเล่นที่เผลอฮิโซกะให้ฮิโซกะเผลอมีจังหวะเปิดช่องว่างแล้วก็จะชิงป้ายมาตอนนั้นแล้วก็หนีเลยอะไรแบบนี้ซึ่งวิธีการที่กรค้นพบก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะเปิดช่องว่างมากที่สุดก็คือตอนที่ตัวเองเนี่ยกำลังจะเผด็จศึกอีกฝ่ายหนึ่งนะครับนั่นเป็น key ที่กรได้มาแล้วกรก็จะใช้จังหวะเนี้ยในการที่จะดูซิว่าฮิโซกะเนี่ยเขาจะเล่นงานอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไหร่ปุ๊บเขาก็จะใช้จังหวะนั้นชิงป้ายของฮิโซกะมานั่นเองครับแต่ทีนี้แผนของกรดันมีช่องว่างตรงที่ว่าเห็นฮิโซกะคุยกับคุราปิก้าแล้วก็เลโอริโอคือ2คนนั้นน่ะเขาทำทียอมจำนนให้กับฮิโซกะแล้วก็ยอมมอบป้ายให้กรก็เลยคิดว่าชิบหายแล้วถ้าเกิดว่าคนต่อไปที่ฮิโซกะเจอแล้วไม่สู้กันอย่างนี้ยอมมอบป้ายให้กับฮิโซกะอย่างนี้กรก็คงไม่ได้ชิงป้ายจากฮิโซกะมาสินะแต่ว่าคงต้องลองเสี่ยงดูนะและระหว่างที่จะลองเสี่ยงดูนั้นนะครับกรก็จะสัมผัสได้ถึงจิตสังหารของฮิโซกะที่รุนแรงมากๆเลยที่ว่าเขาเสี้ยนจากการที่ไม่ได้สังหารเลโอริโอกับคุราปิก้านั่นเองครับซึ่งที่จริงฮิโซกะเองเขาก็ประเมินเหมือนกันนะครับว่า2คนนั้นเองเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันระยะเวลาสั้นๆนี้ก็คือสามารถเติบโตขึ้นมาได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับซึ่งระหว่างที่ฮิโซกะเขากำลังเสี้ยนอยากฆ่าคนอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆจนได้เจอกับตัวประกอบท่านหนึ่งครับพอได้เจอกับตัวประกอบท่านนั้นเสร็จแล้วฮิโซกะก็พุ่งเข้าสังหารแล้วกรเนี่ยเขาก็สามารถใช้เบ็ดชิงป้ายของฮิโซกะมาได้สำเร็จครับแต่กรไม่รู้เลยว่ามีเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่าเกเรต้าเนี่ยเขาเล็งกรอยู่เหมือนกันครับพอกรกำลังชิงป้ายแล้วก็วิ่งหนีเสร็จปุ๊บเนี่ยเรียกว่ากรก็โดนแผนเดียวกับตัวเองในเล่นงานก็คือจังหวะที่ตัวของกรโฟกัสอยู่กับการชิงป้ายของฮิโซกะอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เลยโดนเกเรต้าเล่นงานเข้าด้วยการยิงยาพิษและทีนี้เนี่ยตัวฮิโซกะก็โผล่มาเล่นงานเกเรต้าไปแล้วก็เอาป้ายมาให้กับกรนั่นเองครับผมโดยที่ว่าตัวของฮิโซกะเนี่ยเขาก็มีป้ายที่ครบ6แต้มพอดีเขาก็เลยบอกว่าให้กรเอาป้ายของตัวเข้าไปบวกกับป้ายของตัวเองปุ๊บก็คงครบ6แต้มแล้วก็จะได้ผ่านเข้ารอบไปนะซึ่งกรเองนะครับด้วยศักดิ์ศรีด้วยความหยิ่งของเขาว่าถ้าได้ป้ายมาแบบเนี้ยเขาไม่เอานะเขาก็เลยตั้งใจจะคืนป้ายให้กับฮิโซกะครับซึ่งจังหวะจะคืนป้ายนั้นนะครับฮิโซกะก็เดินเข้ามาหากรที่โดนยาพิษอยู่ซึ่งกรก็ขยับตัวอะไรไม่ได้มากแล้วก็โดนฮิโซกะต่อยหน้าเข้าไปทีหนึ่งครับผมซึ่งตรงนี้เองเป็นจุดเริ่มต้นสัญญาที่ฮิโซกะให้กับกรว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งกรสามารถต่อยหน้าฮิโซกะเหมือนที่ฮิโซกะต่อยหน้ากรได้แบบเนี้ยเมื่อถึงตอนนั้นถ้ากรจะคืนป้ายแล้วก็จะรับคืนไว้ซึ่งตรงนี้ก็สร้างความเจ็บใจให้กับกรนะแต่ว่ากรก็จะทิ้งโอกาสที่จะผ่านการสอบฮันเตอร์นี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนั่นเองครับกรก็เลยยอมรับป้ายนี้ไปเนาะแล้วก็ด้วยความเจ็บปวดเสียใจว่าเขาอ่อนแอมากเหมือนกันนะเนี่ยเขาก็ไประบายกับคุราปิก้านะครับก็ร้องไห้ต่อหน้าคุราปิก้าไปทีนึงแล้วพอการสอบในรอบต่อไปจบลงเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับกรก็ได้เป็นฮันเตอร์นะซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นนะครับกรก็ไปมีเรื่องกับอิลูมินิดนึงเนาะประมาณว่าจะไปเค้นถามว่าคิรัวอยู่ที่ไหนจะไปหาคิรัวนะอิลูมิเองก็รู้อยู่แล้วว่าพวกกรไปที่นั่นก็คงทำอะไรไม่ได้ก็บอกที่อยู่ไปว่าบ้านตระกูลโซดิกส์เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับแล้วทีนี้ฮิโซกะก็คุยกับอิลูมินิดนึงครับผมอิลูมิเองก็คิดว่าตัวของกรเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคของการเติบโตบางอย่างของคิรัวก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของอิลูมิก็คิดนิดนึงว่าจะกำจัดกรดีไหมแต่ว่าฮิโซกะบอกชัดเจนเลยครับว่ากรเป็นของเล่นของผมถ้าเกิดว่านายมาทำอะไรกรแล้วล่ะก็มันไม่จบง่ายๆแน่นะก็จะบอกกับอิลูมิอย่างนี้ไปอิลูมิเองก็โอเค ในเมื่อกับฮิโซกะเหมือนเป็นพันธมิตรกันนะครับก็มีการช่วยเหลือกันบ้างบางครั้งบางครานะครับก็พอฮิโซกะพูดแบบนี้อิรุมิเองก็คงไม่อยากมีเรื่องก็ปล่อยไปนั่นเองครับและทีนี้มันก็จะข้ามไปยังเรื่องที่กรไปพาคิรัวมาได้เจอกับคิรัวเสร็จแล้วคิรัวเองก็รู้ว่ากรเนี่ยเขาต้องการที่จะต่อยหน้าฮิโซกะให้ได้ด้วยเงื่อนไขที่เคยสัญญากันไว้กับฮิโซกะนะครับแล้วตอนนั้นนะครับจะเรียกว่าบังเอิญโชคดีหรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับคือกรกับคิรัวเนี่ยไปที่หอประลองกลางหาวเพื่อที่จะฝึกฝนวิชาให้แน่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับซึ่งการฝึกฝนวิชาครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้กรกับคิรัวสามารถไต่เต้าชั้นขึ้นไปได้เรื่อยๆและการมาที่หอประลองกลางหาวนี้นะครับกรกับคิรัวก็ไม่รู้เลยว่านี่มันคือการสอบฮันเตอร์เบื้องหลังหรือนี่ซึ่งมันต้องมีการฝึกเนนนะครับคนที่มาสอนเนนให้กับกรกับคิรัวณเวลานั้นก็คือคุณวิงนั่นเองเนาะพอได้สอนไปสอนมาปุ๊บเนี่ยก็รู้เรื่องเนนบ้างเป็นพื้นฐานแต่ทีนี้เมื่อถึงชั้น200ก็ได้เจอกับฮิโซกะจนได้ครับฮิโซกะเปล่งออร่าไม่ให้กรกับคิรัวเดินเข้ามาได้และทีนี้กรกับคิรัวต้องรีบฝึกเพราะถ้าไม่รีบฝึกปุ๊บเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์การเข้าลงทะเบียนที่ชั้น200นี้นะครับโดยที่ฮิโซกะเนี่ยรู้ว่าถ้า2คนเนี้ยเข้ามาโดยที่แค่ฝ่าเนนของฮิโซกะก็ยังทำไม่ได้ทั้ง2คนเนี้ยมีสิทธิ์ตายแน่นอนนะครับผมทำให้กรกับคิรัวก็ไปฝึกมาพอฝึกเสร็จปุ๊บผ่านออร่าของฮิโซกะไปได้ฮิโซกะก็บอกว่ายินดีต้อนรับสู่ชั้น200นะก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งพอผ่านไปแล้วเนี่ยกรกับคิรัวก็ยังต่อสู้กันอยู่เรื่อยๆนะครับโดยที่กรก็มองเห็นแล้วว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่ได้ต่อสู้กับฮิโซกะนะแล้วถ้าต่อสู้กันรอบนี้กรอาจจะได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับฮิโซกะและทั้งสองคนนี้ก็ได้นัดประลองกันจนได้ครับโดยฮิโซกะนะครับเขาก็เปิดโอกาสให้กับกรว่าเลือกวันมาเลยว่าจะต่อสู้กับฮิโซกะเนี่ยเป็นวันไหนแล้วก็นัดกันเป็นที่เรียบร้อยว่ากรกับฮิโซกะจะสู้กันในวันที่10กรกฎาคมนั่นเองครับซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นก็ฮิโซกะได้เห็นการเติบโตของกรดีมากเลยครับผมแล้วกรเองก็ใช้จังหวะหนึ่งนะในการที่จะงัดพื้นของสนามประลองนั้นมาโจมตีพื้นกำแพงนั้นแตกให้พุ่งเข้าใส่ฮิโซกะแล้วก็อาศัยจังหวะเผลอในการพุ่งเข้าต่อยหน้าฮิโซกะได้สำเร็จครับซึ่งพอต่อยหน้าเข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็เดินไปคืนป้ายครับผมถือว่าเป็นการทำตามสัญญาที่ทั้งสองคนนี้เคยคุยกันไว้ที่เกาะเซบิรุนั่นเองครับแต่ว่าพอคืนป้ายเสร็จปุ๊บมันก็ยังไม่ได้จบแค่นี้นะทั้งสองคนก็ยังต่อสู้ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ฮิโซกะเองเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็จะมีความสามารถที่เหนือกว่ากรอยู่แล้วครับการสู้กันไปจริงๆจังๆมันก็ไม่ทำให้กรสามารถเอาชนะฮิโซกะณเวลานี้ได้อยู่แล้วแต่กรเองเขาก็เป็นคนที่ใจสู้นะโดยระหว่างการต่อสู้ครั้งนี้เราก็จะได้ยินประโยคสุดฮิตที่มันติดหูเรามานะครับว่าโอ้กร โอ้ โอ้กรอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ฮิโซกะจะพูดว่าฉันน่ะอยากจะทำให้เธอแตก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 สลายณตอนนี้เลยนะเนี่ยก็จะพูดอย่างนี้ไปแต่ว่าอยู่ๆสติก็กลับมาแล้วฮิโซกะก็คิดในใจว่าไม่ได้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 ต้องรอให้กรเนี่ยเติบโตมากขึ้นกว่านี้อีกนะในจุดจบของการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยกรก็พ่ายแพ้ให้กับฮิโซกะนะครับซึ่งความรู้สึกของทั้งสองคนนี้ที่มีต่อกันนะคือกรน่ะจะรู้สึกว่าฮิโซกะอยู่ไกลเหลือเกินแต่ว่าไม่ใช่ระยะห่างที่ก้าวไปไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกรก็คิดว่าวันหนึ่งน่ะจะต่อสู้กับฮิโซกะแล้วก็จะเอาชนะให้เป็นเรื่องเป็นราวให้ได้เลยส่วนฮิโซกะนะครับก็คิดกับกรเหมือนกันว่าตอนนี้กรเขาก็มีการพัฒนาฝีมือที่มากขึ้นแล้วแต่มันก็คงยังไม่ถึงมาตรฐานที่ฮิโซกะจะต่อสู้ได้เต็มที่ คราวหน้าเรามาต่อสู้กันโดยที่ไม่มีกฎเกณฑ์ของการประลองกลางหาวอะไรนี้เลย และต่อสู้กันด้วยการเดิมพันด้วยชีวิตไปเลยดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยนะครับฮิโซกะก็จะคิดอย่างนี้กับกรกรก็จะคิดอย่างนั้นกับฮิโซกะไปก็ถือว่าเป็นการทำตามสัญญาแล้วก็แยกย้ายกันไปนั่นเองครับโดยการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งของกรกับฮิโซกะเนี่ยตรงนี้เรียกว่าไม่ได้เป็นประเด็นอะไรกับความสัมพันธ์2คนนี้เลยครับนั่นก็คือฮิโซกะเนี่ยเขาปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของกองโจรเงามายาโดยที่ตอนนั้นฮิโซกะเนี่ยเป้าโฟกัสของเขาจะไปอยู่ที่การต่อสู้กับคุโรโร่ที่เป็นหัวหน้ากองโจรเงามายาครับโดยที่กรกับคิรัวมาเจอกันปุ๊บฮิโซกะเองก็บอกว่าชิบหายแล้วต้องทำเป็นไม่รู้จักถือว่าเนียนๆนะครับแล้วเรื่องราวมันจะไปอยู่ที่การประชันกันของคุราปิก้ากับกองโจรเงามายาที่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุราปิก้าสามารถฝังโซ่เนนให้กับคุโรโร่แล้วทีนี้คุโรโร่ก็ไม่สามารถใช้เนนได้พอใช้เนนไม่ได้เสร็จปุ๊บฮิโซกะเองก็หมดโอกาสที่จะต่อสู้กับคุโรโร่ณเวลานี้ก่อนนะครับแต่ตัวของฮิโซกะเองด้วยความที่ว่าอยากต่อสู้เขาก็ต้องหาหนทางเพื่อที่จะช่วยคุโรโร่นะครับเขามาช่วยนี่คือแบบหาคนมาขจัดเนนให้นั่นเองนะโดยด้วยจุดประสงค์นี้นะครับทำให้กรกับฮิโซกะได้เข้ามามีบทบาทร่วมกันอีกครั้งหนึ่งในของภาคกรีดไอแลนด์นั่นเองครับในรอบนั้นนะครับผมจะเป็นการต่อสู้กับเรเซอร์นะซึ่งการต่อสู้กับเรเซอร์ครั้งนั้นก็จะมีบิสเกตจะมีคิรัวกรเข้าไปร่วมทำภารกิจนะครับโดยที่ก็มีคนอื่นที่เป็นผู้เล่นของเกมกรีดไอแลนด์เนี่ยเข้ามาร่วมด้วยซึ่งรอบแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นการลองเชิงกันก่อนนะครับแล้วทีนี้ก็ยอมแพ้มาแล้วก็ไปหาสมาชิกที่น่าจะมีกระดูกมากกว่านี้หน่อยนะเพื่อที่จะเข้าไปต่อสู้กับเลเซอร์แล้วก็เอาชนะให้ได้โดยที่ว่าสมาชิกล็อต2นี้นะครับตัวหลักๆก็จะเป็นแบบเทสเกเลอร์อย่างนี้ใช่ไหมและหลังจากนั้นก็ไปเจอกับฮิโซกะแบบงงๆครับผมคือคำว่าเจอแบบงงๆก็คือว่าคิรัวสงสัยว่าตัวกรเนี่ยไปเจอกับคนที่ชื่อคุโรโร่ตอนไหนคือการจะเข้ามาในเกมกรีดไอแลนด์มันต้องใช้เนนใช่ไหมซึ่งคุโรโร่ตอนนั้นโดนโซ่ของคุราปิก้าอยู่ส่วนคุโรโร่ที่กรได้เจอจริงๆนะครับมันคือฮิโซกะที่ใช้ชื่อคุโรโร่เข้ามาเนียนเป็น player ในเกมนี้นะครับผมซึ่งพวกเงามายาที่ก็โดนเหมือนกันครับผมคือเข้ามาด้วยกฎที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่แอบลักลอบเข้ามาในเกาะนี้นะครับเขาก็โดนเรเซอร์ไล่ออกไปและทีนี้เนี่ยก็เข้ามาในเกมแล้วก็ได้เจอกับฮิโซกะคุยกันเรื่องขจัดเนนอะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่เรื่องนั้นนะฮิโซกะเองก็ต้องปิดเป็นความลับนะครับไม่ได้คิดจะคุยอะไรกับกรมากมายอยู่แล้วแต่ว่ากรกับคิรัวตอนนั้นเนี่ยเขาก็ดันโฟกัสเรื่องของการต่อสู้กับเรเซอร์ด้วยเขาก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องกองโจรเงามายาอะไรเท่าไหร่ขนาดนั้นแล้วทีนี้กรคิรัวฮิโซกะก็ได้เข้าไปร่วมต่อสู้กับเรเซอร์ด้วยกันครับโดยการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าฮิโซกะถือว่าให้ความร่วมมือได้ดีนะจุดที่ผมชอบมากที่สุดก็คือเป็นช่วงที่ว่ากรคิรัวแล้วก็ฮิโซกะเขามีการตั้ง formation เพื่อรับมือกระสุนบอลของเรเซอร์นั่นเองนะครับซึ่งในการรับมือครั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างดีด้วยบวกกับว่าตัวโจมตีหลักเขาตั้งให้เป็นกรเลยกรเนี่ยก็ใช้ยันยิงยาวปากกระเป้ายิงฉุบในการที่จะยิงลูกบอลโจมตีใส่เรเซอร์คือตรงนี้ผมก็เคยพูดไว้ในความสัมพันธ์ของกรกับคิรัวแล้วด้วยเหมือนกันนะว่าเขาก็มีความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะครับว่ากรเนี่ยบอกเลยว่าคนที่จะถือบอลให้กับกรได้ต้องเป็นคิรัวเท่านั้นเลยเทสเกลเลอร์จะมาขอถือแทนให้อย่างเงี้ยไม่ได้นะก็เป็นการร่วมมือกันของทั้ง3คนโดยที่ตอนสุดท้ายครับกรมีการเร่งพลังเนนขึ้นมาจนถึงที่สุดแล้วก็โจมตีใส่เรเซอร์เข้าไปครับพอโจมตีใส่เรเซอร์เข้ามาเรเซอร์ก็สามารถสวนบอลกลับมาได้แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากรหลบฝั่งของกรก็จะเป็นผู้ชนะทันทีแต่เรเซอร์ก็รู้ว่ากรเนี่ยไม่น่าจะหลบนะแต่ว่ากรดันหมดสติไปพอหมดสติปุ๊บก็บอลออกก็ชนะแล้วใช่ไหมแต่ฮิโซกะครับเขาก็คิดจะทำเพื่อกรนะว่า อยากชนะแบบสมบูรณ์แบบใช่ไหมล่ะกอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้บันจี้กัมในการที่จะยิงบอลกลับไปหาเลเซอร์ซึ่งการยิงบอลกลับไปหาเรเซอร์ตอนนั้นนะครับมันมีบันจี้กัมติดไปด้วยทำให้เรเซอร์เนี่ยไม่สามารถสลัดบอลหลุดออกได้ก็พ่ายแพ้ไปในศึกนั้นนั่นเองครับพอลุกขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็โอเคเราชนะแล้วนะถือว่าเป็นการร่วมมือที่ดีมากเลยเราชนะกันได้ด้วยทีมเวิร์กนะซึ่งประโยคนี้ฮิโซกะเป็นคนพูดครับผมคือคิรัวฟังแล้วยังแบบว่ามันเป็นคำพูดที่ไม่สมกับเป็นนายเลยนั่นเนี่ยนะแล้วพอจบเรื่องจบราวทั้งหมดแล้วเนี่ยฮิโซกะก็แยกย้ายกับกอนกับคิรัวไปณเวลานี้เลยครับอย่างที่บอกนะว่าตอนนี้ฮิโซกะเองเขาก็เห็นการเติบโตของกอนเหมือนกันแหละก็เห็นอยู่เรื่อยๆแต่ทีนี้จุดโฟกัสของฮิโซกะที่มันเข้มข้นตอนนี้มันดันไปอยู่ที่เรื่องของผู้ขจัดเนนเขาก็เลยกลับไปสมทบกับพวกกองโจรเงามายาอีกทีหนึ่งนั่นเองครับก็เป็นการแยกย้ายโดยสมบูรณ์ของฮิโซกะกับกอนด้วยประการฉะนี้นี่เองแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ไม่มีการเจอกันอีกเลยนะคือในภาคคิเมราแอนนะครับไม่มีฮิโซกะโผล่มาแม้แต่นิดเดียวเลยนะซึ่งการที่ฮิโซกะไม่โผล่มาผมก็ต้องพูดอีกรอบไหมเนี่ยว่าฮิโซกะเขามุ่งไปยังเรื่องของการตามหาตัวคุโรโร่เพื่อขจัดเนนให้มันเรียบร้อยอะไรก็ว่ากันไปโดยที่บทบาทการสู้กับคิเมราแอนเนี่ยมันดันไปอยู่ที่กอนกับคิรัวแทนนะครับผมแล้ว2คนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าสะบักสะบอมเหมือนกันกับการต่อสู้กับคิเมราแอนเมื่อการต่อสู้ของคิเมราแอนจบลงนะครับกอนที่มีการใช้สัตว์สาบานเพื่อกลายเป็นร่างกอนเคเขาก็หมดสตินอนเป็นผักผิวเหี่ยวไปเลยครับซึ่งเรื่องนี้มันก็รู้ไปถึงหูฮิโซกะจนได้นะครับคือต้องบอกว่ามันมีเรื่องราวของที่ท่านประธานเนเทโลตายไปด้วยนะครับแล้วทีนี้เขาก็มีการมาคุยกับอิรุมิตอนแรกเนี่ยอิรุมิก็จะพูดถึงเรื่องของที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่ NGL เกิดอะไรขึ้นกับสมาคมฮันเตอร์ที่ต้องมีการมาจัดเลือกตั้งกันแบบนี้คือตอนแรกฮิโซกะเองบอกว่าไม่ค่อยชอบสนใจเรื่องราวพวกนี้ไม่ชอบปฏิปต่อเรื่องราวอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะอะไรเงี้ยนะครับแต่พอรู้เรื่องว่ากรบาดเจ็บเจียนตายปุ๊บฮิโซกะบอกว่าขอฟังโดยละเอียดซิว่าเป็นยังไงนะครับก็เป็นห่วงกรอยู่เหมือนกันนั่นแหละนะแต่สุดท้ายแล้วจะเรียกว่าฮิโซกะเองก็ไม่รู้จะช่วยกรยังไงใช่ไหมก็ไม่ได้ไปช่วยอะไรกรนะครับในทางกลับกันคือไปช่วยทางอ้อมไหมก็คือว่าเดินทางไปกับอิรุมิซึ่งอิรุมิตอนนั้นนะครับมีหน้าที่ที่ต้องดูคิรัวว่าคิรัวเนี่ยเขากำลังจะเอาอารุกะออกจากบ้านโซดิกครับผมซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยอารุกะถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามที่ห้ามเอาออกนอกบริเวณเป็นอันขาดนั่นเองครับแล้วทีนี้มันก็มีเรื่องราวที่ว่าคิรัวพยายามจะเอาออกไปให้ได้แต่อิรุมิก็พยายามจะมาขัดขวางนะครับซึ่งที่ผมบอกว่าฮิโซกะพยายามจะช่วยกรทางอ้อมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมันจะเกิดจากบทสนทนาเล็กๆของฮิโซกะกับอิรุมิครับผมคือเหมือนอิรุมิเนี่ยจะบอกกับฮิโซกะให้ไปต่อสู้กับโกโต้ซิคืออารมณ์ประมาณว่าคิรัวเนี่ยเขาก็จะให้โกโต้ช่วยในการพาอารุกะออกไปข้างนอกนะครับแล้วทีนี้ฮิโซกะเขาก็จะบอกกับอิรุมิว่าจะให้ต่อสู้กับพ่อบ้านคนนั้นก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าผมจะฆ่าคิรัวน่ะพอเป็นไปได้ไหมอะแล้วอิรุมิก็เผลอพุ่งจิตสังหารออกมานะครับก็เลยทำให้คิรัวเนี่ยรู้ว่าอิรุมิอยู่แถวนั้นก็เลยต้องเร่งดำเนินการวางแผนใหม่อะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งตัวนี้ผมมองว่าเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆที่มันก็ส่งเสริมว่าคิรัวเนี่ยจะพาอารุกะไปรักษากรใช่ไหมก็เลยมองว่าเป็นการช่วยทางอ้อมจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่มันทำให้คิรัวเนี่ยสามารถที่จะพาอารุกะออกไปข้างนอกได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับคือโดยรวมสุดท้ายแล้วอารุกะหรือก็คือนานิกะที่คิรัวเขาเตรียมแผนไว้เนี่ยก็คือสามารถรักษากรได้ใช่ไหมครับพอรักษากรเสร็จปุ๊บกรกลับมาหายเป็นปกติก็ได้มีการไปเจอกับตัวละครเพื่อเคลียร์ใจกันหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นกับตัวพ่อเองซึ่งเป็นการเจอกันครั้งแรกใช่ไหมแล้วก็ไปพูดคุยกับใครที่เกิดขึ้นมาใหม่ในร่างคิเมราแอนท์อย่างนี้ แล้วก็ได้มาปรับความเข้าใจกับคิรัวขอโทษที่พูดจาทำร้ายจิตใจไปนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือได้เจอทุกคนนะครับที่กรควรจะเจอนะแต่ว่าไม่ได้เจอกับฮิโซกะแล้วก็ไม่ได้เจอกับคุราปิก้าณจุดๆนั้นนั่นเองครับแล้วหลังจากนี้กรกับฮิโซกะจะเป็นยังไงหนอนะคือถ้านับสเกลของพวกอนิเมะแนวๆเนี้ยตัวของกรควรที่จะเติบโตมากกว่านี้นะครับแล้วก็มีความใจเย็นความสุขุมนุ่มลึกที่มากกว่านี้จนวันหนึ่งเนี่ยสามารถสู้กับฮิโซกะได้อย่างสมศักดิ์ศรีแบบที่ฮิโซกะเขาได้ปรารถนาจะรอคอยไว้นั่นเองครับเรื่องราวของหลังภาคการเลือกตั้งประธานนี้ไปครับมันก็จะมีการต่อสู้ของฮิโซกะกับคุโรโร่แล้วนั่นเองเนาะผมว่าถ้ากรจะโตขึ้นมาเพื่อให้พอดิบพอดีกับการที่ฮิโซกะจะได้ต่อสู้กับกรอย่างเงี้ยฮิโซกะเองก็คงต้องเคลียร์เรื่องคุโรโร่ไปก่อนนั่นเองนะครับเพราะผมมีความรู้สึกว่าสุดท้ายฮิโซกะเองเขาก็เป็นตัวละครที่อยู่ตึงกับฮันเตอร์มาเรื่อยๆนะครับแม้ตอนสู้กับคุโรโร่เนี่ยเหมือนกับว่าฮิโซกะจะตายแล้วหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตอนที่ผมดูอนิเมะสมัยนู้นเลยผมก็จำได้ความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยถ้าคุโรโร่ต่อสู้กับฮิโซกะจะเป็นยังไงหนอก็ได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆคือต้องบอกว่าดุเดือดเอาเรื่องนะครับแต่ภาพที่กรจะต่อสู้กับฮิโซกะแบบเอาเป็นเอาตายแบบนั้นมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่กล้ารับประกันแล้วก็ไม่กล้าหวังเลยทีเดียวเชียวครับก็จะประมาณนี้ละกันนะสำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์ของกรกับฮิโซกะที่เราได้เห็นกันทั้งเรื่องครับซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับกับประเด็นที่ว่า2คนนี้เขาก็แยกย้ายกันไปเติบโตนะคือฮิโซกะเองเขาก็พูดนะครับว่าของเล่นเนี่ยยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีนะเขาก็เลยมองกรว่าเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งเท่านั้นเองไม่ได้ไปยึดติดอะไรขนาดนั้นแค่รอว่ากรเนี่ยเติบโตขึ้นมาเต็มที่เมื่อไหร่ก็ค่อยจัดการตอนนั้นก็คงไม่สายไปส่วนกรเองเนี่ยที่บอกว่าจบ148ตอนของอนิเมะแล้วบทบาทของเขาก็หายไปเลยอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นเรื่องราวที่บอกได้ว่าตัวของเขาได้เจอพ่อแล้วได้บรรลุเป้าหมายตรงนั้นแล้วก็ต้องรอดูว่ากรจะมีเป้าหมายอื่นๆที่น่าจะเป็นแรงผลักดันให้มากพอที่กรจะได้ฝึกฝนวิชาต่อไปเพื่อเป้าหมายใหม่วงเล็บถ้ากรมีนะครับผมก็รอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะครับผมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะก่อนที่ท่านผู้ชมจะคอมเมนต์พูดคุยอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของ2คนนี้ท่านผู้ชมจะคอมเมนต์เอาฤกษ์เอาชัยเหมือนเดิมก็ได้ครับว่าโอ้ยกรนะครับผมก็รอดูคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอื่นๆนอกจากโอ้ยกรหรือเปล่านะครับผมวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ